พ่อได้นั่งหลับตาให้สบายใจเขานั่งหลับตาเนี่ยไม่นั่งเขาไม่ได้เข้าฌานสมาบัติ นั่งหลับตาไม่มองดูใครให้ใจมันเป็นสุข ต้องการให้ใจสบายพอใจสบายพ่อก็เห็นภาพภาพหนึ่ง ปรากฏกับตาของพ่อมันแปลกนะลูกรัก เห็นเป็นคนมากเลยกัน ผู้ชายบ้างผู้หญิงบ้าง ผมเผ้ายุ่งเหยิง เป็นคนหนุ่มเป็นส่วนมาก แล้วก็มีภาพหนึ่งเป็นภาพของบุคคลไม่ใช่คนชาติไทย ผิวขาวร่างสูงจมูกโด่งๆคางเสียม และร่างกายสูงด้วย ให้ยืนคุมฉาก มีเสียงบอกว่าคนพวกนี้แหละ ที่จะทำลายล้างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นศูนย์ความจงรักภักดีของคนไทยทั้งชาติ แล้วเสียงนั้นก็ตอบต่อไปว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องไม่ตายเพราะน้ำมือของคนขายชาติและคนทำลายชาติ แล้วเสียงนั้นกล่าวต่อไปว่าจุดจบ ในเรื่องร้ายของประเทศไทยก็จะต้องหลั่งเลือดกันบ้างตามสมควร